มือใหม่ TikTok อยากลง ad โฆษณาเพิ่มยอดวิวกระตุ้นยอดขายได้ผู้ติดตามช่องมากขึ้นทำยังไงวันนี้ผมมาสอนให้ครับ ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้จัดมาให้เลยสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับอยากจะให้คลิปของตัวเองเนี่ยมีคนเห็นมากขึ้นนะครับอยากให้สินค้าที่อยู่ในตะกร้าเนี่ยมีคนเห็นมากขึ้นว่าอยากจะเพิ่มจำนวนผู้ติดตาม มากขึ้นวันนี้ผมมาแนะนำนะครับวิธีการลง ad โฆษณาแบบง่ายๆเลยครับพื้นฐานทำตามได้เลยนะครับเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆเปิดที่หน้าแรกของช่อง TikTok ของเราขึ้นมานะครับการลง ad โฆษณาคลิปเนี่ยมันจะมีอยู่2รูปแบบนะครับรูปแบบแรกเนี่ยก็คือคลิปที่ ไม่ได้แท็กสินค้าเข้าไปในคลิปนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ เป็นคลิปวิดีโอที่เราแท็กสินค้าในตะกร้าเนี่ยเข้าไปในคลิปแล้วนะครับผมมาทำให้ดูทั้ง2แบบเลยครับเพื่อนๆมาเริ่มกันที่คลิปแบบแรกกันก่อนนะครับแบบไม่มีตะกร้าสินค้านะครับเพื่อนๆจะเลือกเป็นคลิปวิดีโออันนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยกด มุมขวาล่างนะครับที่เป็นจุด3จุดแล้วกดคำว่าโปรโมทครับ เข้ามาที่หน้าแรกนะครับเราจะต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายของเราก่อนนะครับระบบเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด3กลุ่มเป้าหมายนะครับอันแรกก็คือยอดเข้าชมวิดีโอนะครับอันนี้เพิ่มยอดวิวนะครับอันที่2ยอดเข้าชมเว็บไซต์เพิ่มเติมนะครับแล้วก็อันล่างสุดเนี่ยเป็นการเพิ่มผู้ติดตามนะครับเดี๋ยวมาดูที่ตัวเลือกอันที่2นะครับเพื่อนๆยอดเข้าชมเนี่ยเราจะเอาลิงก์จากแพลตฟอร์มข้างนอกเนี่ยมาใส่ตรงนี้ได้นะครับอย่างเช่นคนที่อาจจะมีร้านอยู่ในแพลตฟอร์มสีส้มนะครับสีน้ำเงินหรือว่าเป็นแพลตฟอร์มสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับเอาลิงก์ URL มาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเป็นปุ่มดำเนินการนะครับอย่างถ้าเกิดเพื่อนๆมีร้านอยู่ที่อื่นอย่างเงี้ยก็อาจจะเลือกเป็น เลือกซื้อตอนนี้นะครับก็ได้เหมือนกันหรือว่าถ้าเป็นลิงก์นะครับในแพลตฟอร์มสีเขียวอย่างเงี้ยติดต่อเพิ่มเติมเพื่อนๆก็อาจจะเลือกเป็นติดต่อเราก็ได้นะครับ ใส่ URL ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วก็กดคำว่าบันทึกนะครับ อันล่างนะครับก็คือการเพิ่มผู้ติดตามนะครับสำหรับ user ใหม่ๆที่อยากจะ ให้ผู้ติดตามครบ 1,000 นะครับอาจจะเลือกเป็นอันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาทำเป็นอันแรกให้ดูก่อนนะครับ ก็กดเข้ามานะครับแล้วก็เลือกตรงกำหนดผู้ชมเนี่ยเป็น สร้างของคุณเองนะครับเราจะไม่ให้ TikTok เนี่ยทำการ จัดมาให้แบบอัตโนมัตินะครับคือผมเคยทำแล้วปรากฏว่ามันไม่ work นะครับเพื่อนๆเราต้องสร้างเองนะครับกดเข้ามาอันแรกนะครับก็คือตั้งชื่อของผู้ชมก่อนนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายนี้เพื่อนๆจะ ให้ชื่อว่าอะไรดีนะครับผมก็จะตั้งเป็นผู้เข้าชมนะครับเป็น วีแกน ผู้เข้าชมคลิปหลังจากนั้นก็ไปตรงเพศแล้วก็อายุครับ ผมเลือกเป็นเพศหญิงนะครับตรงอายุเนี่ยผมเลือกเป็น 45 แล้วก็ถึง 54 นะครับก็เลือกกลุ่มคนที่ค่อนข้างจะมีกำลังซื้อนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วกดคำว่าบันทึกครับ ต่อมานะครับความสนใจนะครับตัวนี้ก็มีให้เลือกอยู่หลายอันเหมือนกันนะครับผมจะเลือกเป็นความงามและการดูแลร่างกายนะครับ1แล้วก็อัน2เนี่ยเลือกเป็นอาหารและก็เครื่องดื่มนะครับของเพื่อนๆอาจจะเลือกเป็นอย่างอื่นนะครับให้ตรงกับเนื้อหาในคลิปของเรานะครับ เลือกเสร็จแล้วกดคำว่าบันทึกนะครับถัดมานะครับเรื่องของสถานที่นะครับตรงนี้เรากำหนดได้เป็นจังหวัดจังหวัดไปนะครับหรือว่าจะกำหนดเป็นทั้งประเทศไทยเลยก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าเลือกเป็นจังหวัดเนี่ยเราจะกำหนดได้ทั้งหมด20จังหวัดนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้กำหนดเป็นจังหวัดเนี่ยก็ใส่ทั้งประเทศไทยลงไปเลยก็ได้นะครับ เลือกเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็กดคำว่าบันทึกครับ แล้วกดบันทึกอีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่าถัดไปครับ ในส่วนของการกำหนดวงเงินนะครับเพื่อนๆระบบจะเซตมาที่60 บาทก่อนนะครับแต่ว่าขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่วันละ30นะครับส่วนของระยะเวลาเนี่ยได้ตั้งแต่1วันไปจนถึง7วันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมมาทำตัวอย่างให้ดูใช้งบประมาณ90 บาทนะครับที่1วันให้ดูก่อนนะครับ เลือกแล้วก็กดคำว่าถัดไปครับ นะครับอันนี้ก็จะสรุปนะครับเรื่องของเป้าหมายผู้เข้าชมนะครับงบประมาณนะครับเพื่อนๆกดตรงคำว่าชำระเงินและเริ่มการโปรโมทได้เลยครับ ของผมจะผูกไว้กับ บัตรเดบิตนะครับก็สามารถกดชำระเงินได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยรอระบบตรวจสอบประมาณแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆรอไม่นานนะครับของ TikTok เนี่ยจะตรวจสอบไวอยู่นะครับ ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนเข้ามานะครับว่าการโปรโมทเนี่ยได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับว่า แอดโฆษณาอันไหนนะครับที่เรา สร้างไว้แล้วก็ อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะอยู่ในนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นรูปแบบของการลงแอดโฆษณาคลิปวิดีโอแบบแรกนะครับไม่มีตะกร้าสินค้านะครับคลิปอันที่2นะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูก็คือมีตะกร้าสินค้านะครับคลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผม แท็กสินค้าลงไปอยู่6รายการนะครับก็ไปที่เดิมนะครับจุด3จุดข้างล่างนะครับมุมขวาล่างแล้วเลือกตรงคำว่าโปรโมทครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นตัวเลือกตัวที่2ไหมครับมันจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับจะเป็นการซื้อสินค้าที่มากขึ้นนะครับอันนี้คือส่งคนเข้าไปที่ ร้านค้าของเราโดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำอันนี้ให้กับเพื่อนๆดูนะครับก็เลือกอันนี้แล้วก็กดคำว่าถัดไปครับ เหมือนเดิมนะครับสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่นะครับ ตั้งชื่อนะครับเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายนี้นะครับก็ผมจะใช้เป็นชื่อนี้นะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็กำหนดเพศนะครับ กำหนดอายุ ให้เรียบร้อยกำหนดในเรื่องของความสนใจนะครับเรื่องของความสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น ความงามและ การดูแลร่างกายนะครับเราเลือกเป็นอันเดียวแล้วกันนะครับจากนั้นก็กดคำว่าบันทึกครับ สถานที่นะครับก็ให้ทั้งประเทศไทยเลยนะครับตั้งค่าเสร็จแล้วก็กดคำว่าบันทึกนะครับเพื่อนๆจากนั้นกดคำว่าบันทึกอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับเสร็จแล้วกดคำว่าถัดไปครับ ส่วนของกำหนดงบประมาณนะครับเดี๋ยวผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูเป็นงบประมาณขั้นต่ำแล้วกันนะครับ30 บาทที่1วันนะครับก็กดคำว่าถัดไปนะครับ กดคำว่าชำระเงินแล้วก็เริ่มต้นการโปรโมทครับ ในส่วนของการชำระเงินนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ผูกบัตรเอาไว้เนี่ยมาเลือกตัวเลือกข้างล่างนะครับจะมีเพิ่มให้อีกก็คือ True Money นะครับ หรือว่าโอนเงินผ่านธนาคารก็ได้นะครับเพื่อนๆถ้าโอนเงินเนี่ยก็มีหลายธนาคารอยู่นะครับตอนนี้สามารถโอนได้น่าจะเกือบๆทุกแบงค์แล้วนะครับนี่นะครับก็มีให้เลือกหลายที่อยู่นะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเนี่ยก็กดคำว่ายืนยันครับ ผมจะเลือกเป็นอันนี้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆบัตรวีซ่านะครับก็กดชำระเงิน หลังจากชำระเงินเสร็จแล้วก็รอประมาณแป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆระบบจะตรวจสอบนะครับการลงแอดโฆษณาเสร็จแล้วก็จะอนุมัตินะครับก็จะมีแจ้งเตือนตรงนี้เหมือนเดิม นะครับเพื่อนๆกดเข้ามาดูได้นะครับว่า โฆษณานี้ที่เราสร้างไปเนี่ยอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับเพื่อนๆเรื่องเกี่ยวกับการลงแอดโฆษณาแบบง่ายๆนะครับมือใหม่เนี่ยสามารถดูแล้วก็ทำตามได้เลยครับสำหรับวิธีการตรวจสอบนะครับว่าแอดโฆษณาของเราที่รันไปแล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพยังไงบ้างนะครับมีคนเข้าถึงเท่าไหร่นะครับมีการใช้จ่ายเงินไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเพื่อนๆเข้ามาตรวจสอบตรงนี้นะครับ เปิดมาที่หน้าของ TikTok ของเราเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปที่ขีด3ขีดนะครับมุมขวาบนนะครับเพื่อนๆแล้วเลือกตรงคำว่าชุดธุรกิจครับ หลังจากนั้นไปเลือกตรงคำว่าโปรโมทครับ อันนี้ก็จะโชว์นะครับเป็น list โฆษณาที่เราได้สร้างขึ้นนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับอย่างอันนี้เดี๋ยวผมกดเข้าไปดูอันนี้นะครับเพื่อนๆก็เพิ่งจะรันไปแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้เนาะนะครับค่าใช้จ่ายนะครับเท่านี้แล้วก็ยอดเข้าชมนะครับเป็นแอดโฆษณานะครับที่ผมเคยลงเอาไว้นะครับเพื่อนๆจะมาอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปที่ลงแอดโฆษณาไปแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นว่าการเข้าถึงเนี่ยยังไม่ดีนะครับเราอาจจะทำการปิดแอดตัวนั้นไปเลยก็ได้นะครับโดยการไปที่แอดตัวนั้นครับเพื่อนๆแล้วก็ไปตรงมุมขวาบนนะครับตรงเครื่องหมายคำถามนะครับแล้วเลือกตรงคำว่าปิดโฆษณาครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่าปิดครับ นะครับ ad นี้ก็จะทำการปิดไปเรียบร้อยนะครับเขาจะให้ระบุนะครับว่าทำไมเราถึงปิด ad โฆษณานี้นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะเลือกเป็นประสิทธิภาพต่ำกว่าที่คาดนะครับก็ได้ หรือว่า ตัวชี้วัดไม่ชัดเจนนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็กดตกลงเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ad โฆษณาที่เราทำการปิดไปก่อนที่จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์เนี่ยเงินที่เหลือนะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับ เพื่อนๆยังคงอยู่ในระบบเหมือนเดิมนะครับ ใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการลง ad โฆษณาในครั้งต่อๆไปได้นะครับเป็นไงบ้างครับ การลง ad โฆษณาสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะครับ ใครมีคำถามนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ